สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจด INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ 3 คู่ INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วย IFM 777 นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมครับไปเริ่มกันที่เวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลเกาโชเซราอิตาลีครับยูเวนตุสรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอตาลันตาอันดับ 6 ยูเวนตุสเนี่ย57 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้นาโปลีมา 1-2 นะครับสภาพทีมดูซานวลาโฮวิชติดโทษแบนครับเวสตันแมคเคนนี่ยังเจ็บตัวรุกก็เฟเดริโกเคียซ่าเคนานยิลดิสน่าจะได้เล่นนะครับกองหน้าอาคาดิอุสมิลิกเจอกับอตาลันตา 46 แต้มเกมล่าสุดลงเล่นยูโรปาลีกครับบุกเสมอลิสบอนมา 1-1 นะครับตัวหลักก็มาเทนเดอรูนเทิร์นคูปไมเนอร์อาเดโมล่าลูกแมนนะครับกองหน้าจาลูก้าสกามาก้าครับนัดแรกเสมอ 0-0 ที่บ้านอตาลันตานะครับก่อนเกมเขามองยูเว่เป็นต่อแน่แม่แต่ว่ายูเว่การไม่มีวลาโฮวิชมีผลแน่เลยนะครับดูแล้วฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ถึงกับดีมากอตาลันตาแม้ว่าช่วงหลังจะแย่นะครับแต่ว่ายูเว่ก็ไม่เนียบครับเกมนี้มีโอกาสออกเสมอนะครับดังนั้นซื้อ2มุมเชียร์อตาลันตาทีมเยือนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 22:45 เลยครับไปดูเกมบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแมนซิตี้ครับลิเวอร์พูล 63 แต้มเกมล่าสุดลงเล่นในยูโรปาลีกบุกไปถล่มสปาร์ตาปรากมา 5-1 นะครับเจอกันครอปจริงๆต้องเช็คโกนาเต้ถ้าลงไม่ได้อาจจะเป็นควอนซ่าเล่นกับฟานไดนะครับด้านกลางน่าจะเป็นเซตชุดหลักนะครับแม็กอลิสเตอร์เอนโดตอนนี้ก็ต้องเป็นฮาวิเอเลียตครับส่วนแนวรุกโมซาร่ากลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับหลุยส์ดีอาร์สข้างหน้าน่าจะเป็นกักโป้หรือไม่ก็นูนเยสนะครับในขณะที่แมนซิตี้ 62 แต้มเกมล่าสุดลงเล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับเปิดบ้านชนะโคเปนเฮเกนมา 3-1 ผ่านเข้ารอบนะครับต้องไม่มีแจ็คกิลิตต้องเช็คโดกูกับมาติอุสนูเนสนะครับที่เหลือแกนหลักก็โรดี้บานาโดซินวาฟิลโฟเดน เควินเดอบรอยกองหน้าเออร์ลิงฮาลันนะครับนัดแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านซิตี้คู่นี้ก่อนเกมเขายังมองใกล้เคียงนะครับอาจจะมองซิตี้บุกมาเหลื่อมเล็กน้อยครับคืออย่างที่บอกไปแม้ว่าซิตี้ก็ดูดีลิเวอร์พูลก็ดูดีเหมือนกันนะครับแถมได้ซาร่ากลับมาเนี่ยเกมแบบนี้ลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์ครับยังไงตอนนี้กำลังฮึกเหิมจริงๆนะครับซื้อ2มุมวัดใจลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ครับผมมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับ ปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูลาลีกาสเปนครับเรอัลมาดริดทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโก้อันดับ 17มาดริดเนี่ย66 แต้มล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกนะครับเปิดบ้านเสมอไลป์ซิก 1-1 ผ่านเข้ารอบครับสภาพทีมไม่มีจูดเบลลิงแฮมติดโทษแบนนะครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆก็ชัวมานี่กามาวิงกาเฟเดริโกบาลเบเดแนวรุกโรดิโกวินิซิอุสนะครับน่าจะเป็นโคเซลูลุ้นได้เบียดลงครับในขณะที่เซลตาบีโก้ 24 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะทีมบวยอาเมเรียมา 1-0 นะครับตัวหลักก็ชนตองบัมบ้าอนาตาซิออสดูวีการ์ดกองหน้าเป็นยอเก้ลาเซนนะครับนัดแรกมาดริดบุกชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมมาดริดยังเป็นต่อเยอะมากนะครับแม้ว่าไม่มีจูดเบลลิงแฮมครับแต่ว่ามาดริดยังดูเหนือกว่าเซลต้าเยอะและต้องพยายามเอาการันตีแชมป์ลีกครับด้วยการทำแต้มหนีบาร์ซ่าแล้วก็จิโรนาออกไปอีกนะครับเซลต้าช่วงหลังฟอร์มแย่ด้วยครับวัดใจมาดริดประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับมาดริดจะชนะขาดถึง2ประตูได้ครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่อตาลันตาลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดนะครับและเหมือนเดิมสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ IFM 777 ฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของลูกหนัง INSIDE ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ